สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะครับวันนี้ก็เจอกับบอยหอมนะฮะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับ
บันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะคะ วันพืชมงคลค่ะ
ถูกต้องนะฮะวันนี้เราก็จะมีพิธีจรดพระนางคัน
แรกนาขวัญเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดนะคะ
แรกนาขวัญ
ฉะนั้นวันนี้รายการเราไปเร็วสักนิดนึง
ถูกต้องวันนี้เป็นวันอะไรคุณบอกซิ
วันพืชมงคลไงคะ
รู้ไงประวัติคืออะไร
เขาประวัติก็คือเหมือนกับเรื่องของการเกษตรไง
<laughs> ให้ระลึกถึงเกษตรกรไทยนะฮะเพราะว่า
มี ใช่เจ็ดอย่างที่พระโคเลือกนะคะ ให้กินมีข้าวเปลือกข้าวโพดถั่วงาเหล้าน้ำและก็หญ้า
อ่าฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้พระโคจะ
เลือกกินอะไรแล้วก็
ปีที่แล้วกินข้าวโพดไป
เหรอแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยลองส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาว่าพระโคกินอะไรสี่หนึ่งห้าห้า
แต่พระโคกินเหล้าได้ด้วยเหรอพี่พระโคกินเหล้าได้ด้วยเออความหมายคืออะไร
ความหมายคืออะไรเล่าเหล้าจะอุดมสมบูรณ์เหรอ
ไม่การคมนาคม
ออกการคมนาคมเขามีความหมายอย่างนี้
เอ อเขามีความหมายนะอยู่
เดี๋ยวทำไมเหล้ากับการคมนาคมก็เมาอย่าขับไง
ไปเปิด Google ดูใช้สมาร์ทโฟนไหม
ใช่
อืมไป search ดูเอาเอง
ก็รู้ก็อยากรู้ว่าคนที่คิดไง
<laughs> เอาเข้าข่าวเถอะคุณเดี๋ยวจะไม่ได้ข่าวเลยวันนี้มีอะไรจ๊ะ
มาที่เรื่องของมาดามเจนนี่ดีกว่านะคะ หลายคนก็โอ้ยห่างหายเหลือเกินมีโอกาสได้
จ้ะ เออหายไปเลยไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์ได้อะไรอีวงอีเวนต์หายไปเลยเนาะ
เขา เขาใช้ชีวิตครอบครัว เขาใช้ชีวิตครอบครัวไงหายหน้าหายตาอีเวนต์ก็ไม่ออกนะคะ แล้วมีข่าวว่าพี่เอเนี่ยนะคะ สั่งห้ามรับงาน อันนั้นจริงหรือเปล่าเราไป
เจนผอมลงเยอะมากเลยเนี่ย
ฟังเสียงมาดามเจนนี่ เออผอมผอม
นะ ดูผอมมากเลย
ไม่ตัวจริงเขาก็ผอมนะ
ไม่แต่ปกติเขาจะดูแบบมีเจ้าเนื้อนิดนึงแต่ตอนนี้ดูผอมมาก
ไม่อยู่กองถ่ายไงให้เราอยู่กองถ่ายมากๆเราจะอ้วน
เอออ้วน
มีเสน่หาสัญญาแค้นกับหงอยู่ก็เลยไม่อยากให้มารบกวนสมาธิละครนะคะอืม
เขาสวยจังเลยนะ
ที่แบบว่ามีปฏิเสธไปเยอะไหม
ก็เจนนี่ว่าคนคงรู้ด้วยอะค่ะ
เนาะ
แสดงว่าก็มีติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ไม่เยอะค่ะ
ถ้าถ้าเสน่หาสัญญาแค้นปิดกล้องเราจะแบบหันมารับอีเวนต์เยอะขึ้นไหม
ยังค่ะ
อืมก็ยังคงเป็น
อืม ค่ะ
เรื่อยๆไปก่อน
ค่ะ
อืม
อันนี้ที่เราเบรกนี่คือแบบว่ายังไงพี่ตอนนี้ไม่อยากรับอีเวนต์แล้วหรือว่าหลังจาก
เปล่าค่ะก็ถ่ายละครนะคะอืม
หมายถึงว่าถ้าหลังจากจบละครแล้ว
ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงอะค่ะค่ะ
จะให้เวลากับครอบครัวหรือส่วนตัวมาก
ก็ก็ก็เป็นปกติต้องให้เวลามากกว่างานอยู่แล้วอะค่ะ
อันนี้เกี่ยวกับทางฝั่งของพี่เอ๋ด้วยไหมอย่างเงี้ยแบบพี่เอ๋ไม่อยากให้รับงาน
ไม่เกี่ยวค่ะ <laughs> พอมีอีเวนต์เยอะก็มันเหมือนกับละครเราเราไม่ได้เต็มที่อะค่ะก็อยากจะทำให้ละครเต็มที่ก่อนนะคะ
อ่านไม่ได้ข่าวแล้วอ่ะไปดู
ช่วงหน้าช่วงหน้าคุณเจษผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรงมีข่าวตอนนี้ผูกพันกับผู้หญิงถึงสามคนเออหวยออกที่ใครเดี๋ยวมาว่ากัน
อ่านเลยไม่ได้เหรออ่านเลยไม่ได้เหรออ่านเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไปเบรกก่อนค่ะ
ข่าวนี้นะฮะก็โสดมาสักพักละสำหรับผู้จัดคนเก่ง นะฮะคุณเจษนะฮะคุณเจษเองก็เสน่ห์แรงไม่เบานะคุณตั้งแต่ที่มีข่าวเลิกลากับคุณคิมเบอรี่ไป
อืมคุณเจษ ที่ว่าเป็นโสดอืม
ก็จะมีข่าวกับนางเอกเยอะเลยล่ะ
ใครบ้าง
อ่าก็มีน้องพรีมรานิดา
พรีมรณิดา
แล้วก็น้องนิชา แล้วก็อีกคนหนึ่งคือไอซ์อามีนา แต่เห็นว่าจะสนิทกับไอซ์เป็นพิเศษนะครับ และที่สำคัญมีคนไปจับจับตามองว่านางเอกที่เอามาเล่นละครแต่ละคนหรือว่าเป็นข่าวด้วยเนี่ยหน้าตาคล้ายคิมเบอรี่
อ
แหมื
ม
อีกทั้งมีความเห็นเพื่อนๆหลายคนนะฮะจากแม้กระทั่งคุณใบเตยเองก็บอก
ก็เป็นแม่สื่อให้ด้วย
อ่า
ข่าวทุกคนเลยครับ
หลังจากน้องนิชาหมดไปมีน้อง
เป็นไงบ้างคะพี่เจ น้องไอซ์น้องพรีมมาหมดเลยเออเจก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไอซ์ แต่เหมือนล่าสุดนิตยสารลงเหมือนประมาณว่าน้องไอซ์
ครับ
จะเป็นคนมาเวสุด
มาวินสุดเออ
มาวิน
อืม
ก็ก็แล้วแต่ไม่รู้มันแบบ
เออ
เออ ตอนนี้ถ่ายถ่ายรูปกับใครก็เป็นข่าวหมดเลย
เออเราสนิทสนมกับน้องขนาดไหนครับพี่เจ
สนิทกับน้องเพราะว่าน้องเล่นตะวันฉายมาด้วยกัน ก็คือเป็นคนเดียวที่ที่เคย
อืม
ร่วมงานด้วย
ร่วมงานด้วยอ่า
อืม ด้วยความที่แบบหน้าตาน้องคล้ายๆกับคนเก่าของพี่เจนหรือเปล่าคนก็เลยจับตามองอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่นะ
เออโดนมีคนทรงคนแซวไหมครับว่าอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างใบเตยอย่างเงี้ยครับเขาก็เหมือนว่าเชียร์ให้เราแบบว่าพี่สาวเขาก็เอาพงเอาเพื่อนเขามาเชียร์เราอย่างเงี้ย
ก็ก็นี่แหละครับ ก็แซวกันอยู่นี่แหละครับ ครับ ก็มีบ้างแต่ก็
ไม่มี
เรียกว่ายังไม่อยากดีกว่า
อืม
เออ อยากอยู่คนเดียวก่อน happy กับตรงนี้ก่อน
คือห่วงที่โสด
ยืนยันว่าตอนนี้สถานะ โสด
โสดฮะ
อ่า
happy ฮะ
อืมนะฮะเป็นไง
อ่าก็คนโสดแหละก็เลยมีอย่าแตะตัว
สวยแก โอ้โหเว้ยทำมันไม่ได้โอ้แรงดึงดูด <laughs>
อ่ะ ดูปากน้องนิชา
ดูได้ป่ะเลยจ๊ะสิงซื่อสมหมองจง
<laughs> น้องนิชาลูกสาวพี่บ๊อบน่ารักมากนะคะ
ออริแรงโอ้โหทุกคนรู้จักหมด
ความสามารถน้องนี่เกินตัวเพราะพูดได้ห้าภาษาแถมยังได้เป็นพิธีกรรายการสอนภาษาอีกด้วยล่าสุดเนี่ยนิชามาเป็น
ฉลาด
brand ambassador ให้กับแบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดสำหรับเด็กงานนี้นะคะนิชาลูกสาวพี่บ๊อบได้ยกทัพกองร้อยเด็กๆมาสนุกกับการผจญภัยหาขุมทรัพย์แบรนด์จูเนียร์และริมรสความอร่อยเข้มข้นของแบรนด์จูเนียร์สูตร Triple A รสช็อกช็อกโกลาวาที่ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยเวอร์จริงๆ ทั้งเก่งทั้งน่ารักสดใสขนาดนี้ไปถามน้องกันดีกว่าว่าเออทำยังไงอะนิชาแบบ มีลูกเก่งๆน่ารักน่ารักจริงๆเนาะใช่ลูกกินแบรนด์แทนนมเลยคอยดูสิ
อืม ถ้าผมมีลูกผมจะต้องไปปรึกษาพี่บ๊อบว่าทำยังไง
โอ้ยเขาก็จำได้เหรอตอนทำน่ะ
อืมฮะ
เขาทำยังไง
หมายหมายถึงว่าวิธีเลี้ยงให้ฉลาด
อ๋อทำยังไง
เออ
เขาถ่ายทอดในสายเลือดด้วยแหละคุณเออ
เหรอเอองี้ลูกผมออกมาก็โง่แหละ
หนูก็มีความสนุกมากเลยค่ะ ที่มาออกรายการ Brand Junior Choco Lava ความเก่งก็หนูก็ฝึกฝน อย่างมากเลยก็เลยหนูได้ต้องหกภาษาเลยค่ะ หนูก็ชอบอ่านหนังสือนะคะ และหนูก็ชอบเล่น เกมอะไรที่ ที่ทำให้หนูฉลาด คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ว่า แบรนด์จูเนียร์นี่นะคะ อร่อยเวอร์ประโยชน์ว้าว delicious.
Yeah
Oh delicious
โอ้ยอยากจะให้เด็กๆแบบว่าฉลาดเหมือนนิชาพอดีแต่แบบจะได้แบบเจริญรุ่งเรืองเรื่อยๆนะครับ เพราะเด็กนี่คือเด็กเด็กฉลาดชาติเจริญนะคุณ
ใช
เอ่
อ่าแล้วก็ไม่ยังไงก็ตามขอให้เป็นคนดี
อ อืมอ่า
ไม่ต้องเรียนเก่งอย่างเดียวนะ
ช่วงหน้ามีอะไรนิชาว
ดูเดี๋ยว <laughs> นิชานี่โฆษณากระเบื้อง
ก็เหรอ
นิชา ดูแปดนิชานะคะ พักเบรกโฆษณา แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เออไปถุยลิ้นทิ้งก่อนนะครับ
ปะตี้
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรอยไทยไอเดียอีกแล้วนะครับ มาพร้อมกับไอเดียดีๆ มาฝากกันเป็นประจำนะครับ วันนี้กับภารกิจของเราภารกิจมีดีที่เส้นครับ เมนูที่เลือกมาในวันนี้นะครับ ตาเกียเตล กุ้งย่างฉู่ฉี่ ตั้งกระทะให้ร้อนนะฮะรอที่จะนำกุ้งของเราไปย่างนะครับตาเกียเตลเนี่ยมันคือเฟตตูชินี่ในภาษาอิตาลีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะงงว่าจะไปซื้อเส้นอย่างนี้ที่ไหนนะฮะเอามาทำนะครับผมน้ำมันมะกอกของเราลงไป กุ้งของเราลงไปย่างนะครับ ส่วนลำตัวของกุ้งเนี่ยนะฮะนาบอยู่กับผิวของกระทะนานๆนะครับ มันจะเปลี่ยนสีนะฮะจากสีที่ขาวๆเนี่ยจะเป็นสีที่สวยนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับด้าน นี่นะฮะ เรียบร้อยตักขึ้นพักก่อนนะฮะ เตายังร้อนๆอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่เส้นลงไปเลย ใส่นี่ฮะรอยไทยน้ำแกงเผ็ดแดงลงไป โอ้โหหอมมากเพราะว่ามันมีน้ำจากกุ้งที่เราย่างนะฮะอยู่ในนี้นะครับอย่างนี้นะฮะก็ปรุงเกลือและพริกไทยเพิ่มนะครับใช้เส้นนะครับที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยในกระทะเนี่ยค่อยๆวางลงไป หนักที่ กุ้งแล้วกัน ใส่มะกรูดนะครับ มีหัวกะทิหน่อยหนึ่งโรยลงไป ตาเกรียเตลกุ้งย่างชูชีเสร็จแล้วครับ เห็นแล้วนะครับว่าทำไม่ยากจริงๆนะครับก็ติดตามไอเดียดีๆแบบนี้ได้เป็นประจำในรอยไทยไอเดียนะครับส่วนวันนี้เวลาหมดแล้วครับขออนุญาตไปหาไวน์ขาวอร่อยๆมาทานกับเมนูสุดอร่อยของผมในวันนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
อำพลฟูด
วันนี้จะกินอะไรคุณอ่ะ
ข้าวโพดไงว้ายฉันไม่ใช่พระโคเราถามคุณผู้ชมไง
เอ
ว่าคิดว่าพระโคเนี่ยจะเลือกกินอะไรวันนี้
อ ถูกต้องนะฮะก็
มีเจ็ดอย่าง
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดด้วยก็ขอให้มีความสุขแล้วเอ้ยหยุดยาวเลยเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
อุ้ยลองวีคเอนถึงว่าตอนเช้ามานี่รถโล่งมาก
มีงานไหมมีงานไหมเสาร์อาทิตย์
ไม่มีอะไรเลย
เขามีสองวันเลยนะพรุ่งนี้เจอเขาที่ที่อุดร
เหรอ โอ
วันอาทิตย์เจอที่มันนี่เอ็กซ์โป
้ เฮ้ย
เออวันจันทร์เจอกันใหม่กับบันเทิงห้าหน้าหนึ่ง
โอ้ยตายแล้ว
หมดเวลาแล้วครับผมวันนี้ขอบคุณนะฮะมิสลิลลี่ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสลิลลี่ ดอท คอม นะครับ ศูนย์สอง เก้าเจ็ดศูนย์ แปดพัน แล้วก็ชุดพิธีกรจากกิ่งการและก็ซีเบสแชฟครับผม
ลากันไปก่อนนะคะ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
Seize the night. Me no want no other girl fi talk to. Make them hate pan you if them want to. Things me and you do, them can't do. Make up every night even when we argue. My girl no groupie, she no starstruck. She know say me I collect the Starbucks. Starbucks me no mean cappuccino. More like the chips in a Vegas casino. Oh, baby girl, so many things that we could do. Oh, don't you know? Gotta live for the moment.